สวัสดีครับ ตอนนี้ อยู่
ดูเขาหมอบครับทุกคน
โอ้ โคตรแรงเลยครับโคตรแรงเลยโคตรแรงเลย ยังเว็บมายังก่อน ว่า
มีแบงค์กี่อีกบ่
มี
เรียบยืมแน่
นานี้
เท่าที่ท่านเขาบัว กล้องหลุดครับไอ้เหี้ยแม่งกล้องหลุด ไอ้เหี้ยแม่งลืมเอาน้ำมาเลยทีเนี้ยแย่ละ เทปดำลืมเอามาแม่งแย่ละกล้องหลุดไอ้สัตว์ โอเคออกแล้วนะครับแม่งเอ้ย
ฮะ เขาว่าอะไรของเขาเนี่ย น็อต นี่ยังรุดก่อน ฮะ อ๋อ มันขี่ได้
ขึ้นน้ำเบียร์ไปเลยด้วย
เออ มันขี่ได้บ่ล่ะ โอเคโอเค
ใช่ป่ะ
อ๋อ แต่
เฮากับแซนแห้งโพดนั่นน่ะ
ขี่ได้อยู่แม่นบ่
มันรู้เราบ่รู้เราบ่เนี่ย มัน
รุดอีกบ่เนี่ย
ไปเลยไปเลย
ไปทุกคน
นานี้
คนบางคน บ่ได้เกิดมาเพื่อเฮา เขาเลยอยู่ไปของเขา เขาเลยบ่มักเขาจอย
นานี้
คนงามคนน้องเทียบกันแล้วห่างอ้ายสุดซอย น้องทำงานสูงแอบน้ำจนย่อยกับดาวสูงลอยอยู่ไกลทุกคืน พอได้มี โอกาสได้ใกล้ชิดกัน ก็ตอนเดินผ่านเท่านั้น ได้กลิ่นหอมหัวใจยังชื่น ลมลมแรงพอมีแห้งหายใจข้ามคืนยิ่งเจ้าดอกใจตัวอายให้ชื่นปลื้มใจจนยืนฝันดีข้ามอง แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง อายเอื้อมบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง หลับตาฝันอายจังได้กอดยังคิดฮอดได้แต่ลอยมองไรวาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้น จึงผูกคอตายใต้ต้นบักเขือคือ บ่อาจคือ ชะตาที่ฟ้าแบ่งกัน น้องอาจจะมาเพื่อเขาคนอื่นไอ้ได้แค่ยืนแงนมองเท่านั้นดาวก็ยังเป็นดาวทุกวันบ่แม่นของ เขา
แม่งนี่เดี๋ยวก็ใส่ดากกันเนาะ นี่ก็ถึงแล้วนะครับ
แม่งโคตรมั่นไว้เฮีย
เออ <laughs>
สวัสดีครับ ตอนนี้ อยู่
ดูเขาหวานครับทุกคน
โอ้ โคตรแรงเลยครับโคตรแรงเลยโคตรแรงเลย เกิดปรากฏการณ์น็อตหลุดครับทุกคน
นานี้ให้แน่สิลงสตอรี่
วันนี้มากับอะไรนะเรารายการอะไรนะเราก็งงใช่ไหม
เก็บก็งงครับ
ไหนวะ โอเค น็อตท่อหลุดครับแล้วทีนี้จะไปกันยังไง เห็นบ่วะ นี่ รถโอ้โอ้พระเจ้า
แรงนี่กำลังสิฮอดเนาะ
กำลังจะถึงนะครับ ดูครับเขามาสวนน้ำหน้าเราเต็มเลยครับ
นานี้ เสียแล้ว
นี่ว่างไปบอกพี่ ว่าไอ้บ้านทางการสร้างไปว่าไปขี่ไป อากาศดีแล้วครับ
ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร แบ่งปันรอยยิ้ม